บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ใครที่รอคอยการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ไม่ควรพลาดค่ะล่าสุดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตอนนี้ทางกระทรวงการคลังเร่งถกเกณฑ์หารือในเรื่องของเกณฑ์ใหม่ก่อนเปิดลงทะเบียนในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ใครบ้างได้รับสิทธิ์คนเก่าใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันไหนและคนเก่าไม่ต้องลงทะเบียนแต่มีการคัดกรองแต่จะผ่านสิทธิ์ทุกคนหรือไม่คุณสมบัติหลักเกณฑ์เป็นอย่างไรใครที่รอคอยรวมไปถึงใครที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์หรือกลายเป็นกลุ่มตกหล่นนะคะมาลงทะเบียนใหม่จะต้องมีเงื่อนไขในการรับสิทธิ์อย่างไรในการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารก่อนที่ทางกระทรวงการคลังจะเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนและก็ในส่วนของทางครม.เตรียมอนุมัตินะคะในการลงทะเบียนหลักเกณฑ์ใหม่ในรอบใหม่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมีการระบุถึงความคืบหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าขณะนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมทบทวนรายละเอียดหลักเกณฑ์ต่างๆภายในเดือนมกราคมนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่จะมีการประกาศให้คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและก็สังคมนะคะพิจารณาข้อสรุปที่ชัดเจนจากกรณีที่มีการนำเสนอสู่คณะรัฐมนตรีและมีการพิจารณาเห็นชอบในลำดับต่อไปและจะเปิดให้ทบทวนเปิดลงทะเบียนภายในสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากๆกลุ่มเดิมฟังด่วนกลุ่มใหม่ฟังเลยนะคะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไหนกระทรวงการคลังเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะแล้วก็กลุ่มเดิมคือ สิบสี่จุดห้า ล้านคนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์ในปัจจุบันอยู่แล้วนะคะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แต่ว่าทางกระทรวงการคลังจะนำข้อมูล สิบสี่จุดห้า ล้านคนก้อนนี้ไปทบทวนคัดกรองใหม่แบบอัตโนมัติส่วนใครจะผ่านไม่ผ่านอันนี้ขึ้นอยู่กับการคัดกรองแล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติจากทางกระทรวงการคลังแต่กลุ่มใหม่คือใครกลุ่มใหม่ก็คือผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนผู้ที่ตกหล่นไม่ผ่านเกณฑ์ในการคัดกรองคุณสมบัติคาดว่าจะมีประมาณสิบล้านคนโดยจะมาจากประชาชนที่เพิ่งอายุครบสิบแปดปีบริบูรณ์ด้วยมาลงทะเบียนนะคะซึ่งจะเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนั่นเองค่ะ ส่วนคุณสมบัตินะคะตอนนี้ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแต่มีในส่วนของคุณสมบัติคร่าวๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาฝากคุณผู้ชมค่ะซึ่งในส่วนของกรณีนะคะที่มีเงื่อนไขในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ต้องลงทะเบียนรายบุคคลแล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติเป็นรายบุคคลแล้วก็รายครอบครัวด้วยมีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีรายได้คนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีแล้วก็ในครอบครัวด้วยนะคะมีการเฉลี่ยต่อครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีต่อคนด้วยส่วนทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนหรือในระดับครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือว่าที่ดินที่เกิดจากกรณีทางกระทรวงการคลังกำหนดไม่มีบัตรเครดิตไม่มีวงเงินกู้บ้านเกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นไป ไม่มีวงเงินในการกู้ซื้อรถตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไป ไม่เป็นบุคคลนะคะที่ต้องห้ามจากทางกระทรวงการคลัง ส่วนกรณีนะคะไม่มีครอบครัวแต่มีห้องชุดต้องมีห้องชุดได้ไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตร แล้วก็ที่ดินไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกิน หนึ่ง ไร่ หรือไม่ใช่ในการเกษตรไม่เกิน สิบ ไร่ หรือมีบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถวนะคะ ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวารวมกันทั้งหมดแล้ว พื้นที่ทางการเกษตรไม่เกิน สิบ ไร่ตามที่ทางกระทรวงการคลังกำหนด อันนี้เป็นเกณฑ์ตัวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แต่ตัวเกณฑ์ใหม่เนี่ยจ่อมีการปรับรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาอีกนิดๆหน่อยๆค่ะคุณผู้ชม ต้องรอการประกาศความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนอกจากนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง ก็จะมีวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาท วงเงินค่ารถโดยสารประจำทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาท นาน สาม เดือน แล้วก็บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายเรื่องค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาท ค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท รวมแล้วจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทต่อเดือน แต่ทั้งนี้ทางกระทรวงการคลังเขาจะมีการทบทวนใหม่ก่อนนะคะ บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เตรียมความพร้อมที่จะเดินหน้าในการทบทวนให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยจริงๆ ให้ได้รับสิทธิ์ตรงนี้จากสวัสดิการจากทางภาครัฐ และนอกจากนี้นะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้จ่ายอะไรบ้างก็ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิม แต่จะมีการเพิ่มสิทธิ์อะไรแบบไหน ก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ